ยังโชคดี มีลูกชาย ที่สม ดังใจ นึกฝัน
องค์ราชบุตร เพ ไทย ผู้มี หัวใจ เก่งกล้า เป็นโอรส ของพระบิดา ก็มี วิชา เชิงชัน
วาสนา เหนือมนุษย์ องค์ราชบุตร ไพฑูรย์ ถึงหน้าใส วัยรุ่น ถึงยังมีบุญ สร้างสรรค์
18 ปี ที่ผ่าน ทุกคน รอการ กลับมา คุณพระประยูร โม รา ผู้รู้ อายัง สวรรค์ จะเป็นตาย ร้ายดี อีก2 ปี พบ กัน ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
สมพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคม
เจ้าพี่เพคะ หม่อมฉัน ตั้งแต่พระราชโอรสองค์โต ได้สูญหายกลางสมรภูรบ หม่อมฉัน ไม่เคยที่จะกินได้และนอนหลับมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว
ใจเย็นๆ คุณพระประยูรน่ะเป็นโหรเก่า เคยดูดวงเอาไว้
ขอเดชะได้ทรงโปรด ทั้งองค์จอมกษัตริย์และองค์มหาราชินี กล้าหม่อมฉันได้ตรวจดูดวงชะตา ทั้งชะตาบ้านชะตาเมือง พร้อมด้วยชะตาขององค์ราชบุตร ที่สูญหายไปเมื่อ18 ปีก่อน กระหม่อมฉันเชื่อเหลือเกิน ว่าตรวจดูดวงชะตาแล้วอีกไม่เกิน2 ปี เราจะได้พบกับองค์ราชบุตรคนโตพระเจ้าค่ะ
อีก2 ปีครบ20 ปีก็จะได้เจอลูกแล้ว
แต่ 2 ปีนี้มันยาวนานเหลือเกินนะ
ขอเดชะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ว่ายังไงเพทายไพฑูรย์
โบราณเขาว่าเอาไว้ หมอดูแล้วก็เหมือนหมอเดา จะไปเชื่ออะไรกับคำพระประยูรวงศ์หรือพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อคิดดูดูมาตั้ง18 ปีแล้วยังไม่เห็นมีวี่แววเลยแม้แต่นิดเดียวนี่พระประยูรวงศ์ถ้าหากว่าท่านรู้ดีนักเนี่ยท่านก็บอกมาเลยสิว่าพระเชษฐาองค์โตของเราเนี่ยตอนนี้ประทับอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่เราทั้งสองคนจะได้ไปนำตัวเสด็จพี่ออกมาเลย
ใครจะเชื่อท่านก็เชื่อ แต่ข้าเองไม่เชื่อ ถ้าหากว่าคิดว่าแม่นจริงและมีคนศรัทธา เลิก งานจากหาดวอน ก็ปูเสือหน้าศาล แล้วก็ให้คนมาดูดวงครั้งละ9 บาท
ฮะ
แต่ถ้ายังไม่ศักดิ์สิทธิ์นู่น ไปขายก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนู่นไป
นี่องค์ราชบุตร
ไล่ขายก๋วยเตี๋ยวเฉย
ทั้งเพทายและไพฑูรย์จะดูถูกวิชาของกล้าหม่อมฉันที่ร่ำเรียนมาตั้งแต่บิดาและมารดามากเกินไปแล้วนะพระเจ้าค่ะ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าพูดมันก็เป็นความจริง
เอาละ
แล้วก็ไปเชื่อ
ลูกพอเถอะลูกแม่ขอ
ทุกคน หยุดได้แล้ว เพทายไพฑูรย์ คุณพระประยุรวงศ์เนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เจ้าควรจะให้ความเคารพนับถือ ไม่ใช่เจ้าพูดจาอย่างนี้เท่ากับดูถูกผู้ใหญ่เพราะฉะนั้น ในฐานะที่พ่อเป็นพ่อเจ้าสองคนมาขอโทษคุณพระประยูรเดี๋ยวนี้
เอ้า
เชิญพระเจ้าค่ะ
ข้าสองคนผิดอะไรเหรอพ่อ
ไปเถอะลูก
ก็ข้าเชื่อ
ถือว่า เห็นแก่พ่อและแม่เถอะลูกนะ
ท่านพี่
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ก็ที่ท่านเกล้ากระหม่อมพูดไปทั้งหมดนั้นเป็นความจริงเกล้ากระหม่อมไม่ขอโทษพระเจ้าค่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
เจ้าพูดอะไรออกมารู้ไหม